สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผู้อ่านมาอ่าน กระบี่ไร้เทียมทานภาคพิสดาร บทที่2ตอนที่1ในที่สุด ยอดเซียนอมตะทิ้งมือลงบนสายพิณ บังเกิดเสียงดังปานฟ้าร้อง ซิมเสียงเสี่ยงซือสถานขึ้นตามเสียง จากนั้นเยือกเย็นลง สีหน้าปราศจากการเปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อย ยอดเซียนอมตะยิ้มอย่างเย็นชากรีดนิ้วอยู่ไปมาเสียงพิณจากเชื่องช้าเป็นเร่งร้อน ทุกครั้งคราเกรี้ยวกราดกระไรปานนั้นติดต่อตามกันดังระรอกทำลายทำนบ นกกาที่เกาะอาศัยบนกิ่งไม้ข้างเคียง ล้วนได้รับความตระหนกบินเตลิดวุ่นวาย กิ่งใบก็ร่วงพร่างพลูดุจหาฝน เสียงพิณเจ็ดพิฆาต แฝงกำลังภายในเปี่ยมล้น มิเพียงสถานขวัญวิญญาณผู้คน ทั้งยังทำลายล้างสิ่งมีชีวิตในแผ่นฟ้าแผ่นดิน ซิมเสียงเสี่ยงซือคล้ายไม่มีความรู้สึกอันใด พวงประคำในมือขยับเคลื่อนไหวเป็นระเบียบแบบแผน ขยับเขยื้อนริมฝีปาก สวดมนต์ภาวนาอย่างเงียบงัน เสียงพิณสะท้อนสะท้านพิกล คล้ายดีดตามอำเภอใจ แต่เมื่อเงี่ยหูฟังกลับดังเป็นจังหวะจะโคน ต่ำใต้เชื่อว่า ไม่มีเสียงดนตรีที่ลี้ลับพิกลกว่านี้อีก ซิมเสียงเสี่ยงซือไม่ได้ยินได้ฟัง ท่านเริ่มท่องสวดมนต์ในใจอย่างแช่มช้า กระทั่งคำสวดก็ไม่มี เข้าสู่ภวังค์เคลิบเคลิ้มลืมตนทีละน้อย เสียงพิณยิ่งมายิ่งลี้ลับ และยิ่งมายิ่งเกรี้ยวกราด บ้ออ้วใต้ซือจะอย่างไรมีตัวตน ไม่มีขันติหนักแน่นเท่ากับซิมเสียงเสี่ยงซือถูกเสียงพิณก่อกวนจนอกสั่นขวัญแขวนแล้ว บ้ออุ้ยใต้ซือหลั่งเหงื่อจากหน้าผาก พลังการฝึกปรือของเขายังด้อยกว่าบ้ออ้วใต้ซือขั้นหนึ่ง หลวงจีนที่หลงเหลือบ้างสายร่างโงนเงนบ้างยกสองมืออุดหูเกลือกกลิ้งไปตามพื้นหญ้า โปเฮียงกุลตอนแรกขมวดคิ้ว ในที่สุดต้องยกมืออุดหู เสียงปง เมื่อไข่มุกที่ห้อยอยู่ปลายปิ่นปักผมหลุดออก ปลิวกระเด็นไป ชื่อเท้งหงที่ด้านข้างพลันตื่นตัว พอดียื่นมือรับไข่มุกลูกนั้นไว้ฝืนยิ้มต่อโปเฮงกุล โปเฮงกุลค้อนเขาวงหนึ่ง เบือนหน้าไปยังทิศทางอื่น ชื่อเท้งหงก็พูดไม่ออก หลับตาโคจรพลังหน้าผากปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึมออกมา ยอดเซียนอมตะยิ่งดีดยิ่งพลุ่งพล่าน นิ้วทั้ง10ที่กรีดกรายบนสายพิณยิ่งมายิ่งขาว ยิ่งมายิ่งสุกใส คล้ายกับกลายเป็นแท่งหยก10แท่ง ซิมเสียงเส้งซือหลับตาดุจเดิม นิ้วที่นับพวงประคำยังเป็นระเบียบแบบแผนเพียงแต่เชื่องช้าลงทีละน้อย ใบไม้ร่วงยิ่งมากมายกว่าเดิม อย่างแช่มช้า แม้แต่ใบหน้ายอดเซียนอมตะก็กลับกลายเป็นขาวราวกับหยก นิ้วทั้ง10ที่กรีดกรายบนสายพิณกลับกลายเป็นประกายหยกขาว10สายฉวัดเฉวียนอยู่ไปมา บังเกิดเป็นสำเนียงเสียงพิณทำลายสิ่งมีชีวิตในรัศมีร้อยวา ใบไม้ร่วงหล่นหมดสิ้น เปลือกไม้เริ่มปริแตก บังเกิดเสียงดังเพี้ยพะ ซิมเสียงเส้งซือยังคงปราศจากการเปลี่ยนแปลง ลูกประคำแม้ขยับอย่างเชื่องช้าแต่ยังขยับเคลื่อนไหวไม่หยุดยั้งพลันบังเกิดเสียงกระเรียนคู่ร้องดังมา กระเรียนขาวที่โบยบินสู่เมฆขาวฟ้าเขียวเมื่อครู่ทั้งคู่ กลับโบยบินกลับมา บินกลับถ้ำ เมฆรางเลือนซึ่งซิมเสียงเสี่ยงซือใช้ซ่อนกาย20 ปี ยังไม่ทันบินเข้าใกล้ ชีวิตก็ถูกทำลายร่วงหล่นลงกับพื้น ซิมเสียงเสี่ยงซือพอได้ยินเสียงกระเรียนร้อง ก็ประวัตินึกถึงลูกกระเรียนที่กระเรียนขาวทั้งคู่เพิ่งคลอดออกมาไม่นานซึ่งอยู่ในถ้ำควันรางเลือนทั้งสี่ตัว กระเรียนขาวทั้งคู่ คงบินกลับมาหาลูกกระเรียนทั้งสี่ตัว แม้แต่กระเรียนขาวทั้งคู่ยังตายไป ลูกกระเรียนทั้งสี่ตัวไหนเลยรอดชีวิตได้ ซิมเสียงเส้งซือคำนวณโดยละเอียดรอบคอบ นึกถึงความปลอดภัยของเหล่าศิษย์เสียวลิ้มภายในวัด แต่ละเลยลืมเลือนลูกกระเรียนทั้งสี่ตัวไป ซิมเสียงเส้งซืออดลืมตาไม่ได้ ปราดแรกที่เห็นคือต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวปริแตก และกระเรียนขาวที่ตกตายอยู่ข้างต้นไม้ทั้งคู่ จากนั้นค่อยเห็นยอดเซียนอมตะ ยอดเซียนอมตะสายตาแหลมคม เสียงพิณที่เยียบเย็นพิกลก็ฉวยโอกาสแทรกซึมเข้ามา กระแทกกระทั้นจิตใจของท่านครั้งแล้วครั้งเล่าทำลายสมาธิจิตใจของท่าน บรรพชิตเปี่ยมไปด้วยเมตตาจิต กระเรียนขาวทั้งคู่อยู่เป็นเพื่อนท่านนานปี ช่วยท่านฝึกปรือท่าร่างกระเรียนเหินก้าวฟ้าสำเร็จ ระหว่างคนกับทวิบาท เพราะเป็นน้ำใจอันลึกล้ำ ลูกกระเรียนทั้งสี่ตัวยิ่งไม่ต้องกล่าวแล้ว เมื่อได้ยินเสียงกระเรียนร้อง ซิมเสียงเซี่ยงซือพันบังเกิดความเสียใจ กลับลืมเลือนเสียงพิณเจ็ดพิฆาต เสียงกระเรียนร้องกลับเป็นต้นเหตุทำร้ายท่านถึงแก่ชีวิตพริบตาที่แบ่งแยกสมาธิ บทสวดมนต์พันลบเลือนจากห้วงสมอง มือที่นับพวงประคำก็หยุดลง เมื่อฉุกคิดถึงการคงอยู่ของยอดเซียนอมตะคิดสงบจิตสำรวมใจก็ไม่ทันท่วงทีแล้ว เสียงพิณยึดครองประสาทความรู้สึกของท่านโดยเร็ว เส้นโลหิตทั่วร่างก็พองโตขึ้น หยาดเหงื่อเริ่มพรั่งพรูออกจากรูขุมขนของท่าน เพิ่งไหลซึมออกมาก็ระเหยกลายเป็นไอพวยพุ่งเป็นเส้นสาย สีหน้าของท่านก็แปรเปลี่ยนไป จากแดงระเรื่อเป็นแดงสดใส จากนั้นกลับกลายเป็นแดงฉาน ยอดเซียนอมตะเห็นถนัดชัดตา ผมเผ้าหนวดเคราลุกชี้ชัน กรีดนิ้วเร่งร้อนกว่าเดิมเสียงพิณครอบฟ้าคลุมดิน แม้แต่ดินฟ้าอากาศก็เปลี่ยนสีสายตาของซิมเสียงเซี่ยงซือกลับกลายเป็นแดงฉาน จากนั้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นดำมืด น้ำในกายถูกเผาเหือดแห้งทีละน้อย แม้แต่โลหิตก็แทบแห้งกรังหมดสิ้น สีผิวซูบซีดลงทีละน้อย ในที่สุด หน้าปรากฏแววเจ็บปวดขึ้น พวงประคำที่กำอยู่ในมือพันแหลกสลายสิ้น มือขวาตกลงบนพื้นใช้นิ้วกลางขีดเขียนอักษรคดเคี้ยวเป็นคำ กระเรียนอยู่บนแท่นศิลา พร้อมกันนั้น ผิวกายของท่านก็เริ่มปริแตก จากช้าเป็นเร็วในเสียงสะท้านฟ้าสะเทือนดิน ร่างของซิมเสียงเซี่ยงซือพันระเบิดออกระเบิดเป็นผุยผงไป ยอดเซียนอมตะค่อยหยุดมือแหงนหน้าหัวร่อดังๆออกมา ชื่อเท้งหงโปเฮียงกุล บ่ออ้วใต้ซือและบ่ออุ้ยใต้ซือระงับขวัญอันแตกตื่น พากันวิ่งตะบึงเข้าวัดเสียวลิมยี่ โดยมีเหล่าศิษย์เสียวลิมยี่ตามติดอยู่ด้านหลัง บ่ออ้วใต้ซือหยุดที่หน้าแท่นศิลา มองดูซากศพที่กลับกลายเป็นผุยผงส่งเสียงสรรเสริญพระคุณว่า อามิตาพุทธ ท่านผู้อาวุโสจากไปแล้ว จากนั้นหมอบกราบลงกับพื้นหลวงจีนที่เหลือก็หมอบกราบลงส่งเสียงท่องสวดมนต์ แผ่นฟ้าแผ่นดินกลับกลายเป็นวิเวกหดหู่ ยอดเซียนอมตะเชิดหน้าอย่างทะนงรอจนเสียงสวดขาดหายค่อยลดสายตาลงมากล่าวว่า บ่ออ้ว การศึกครั้งนี้ซิมเสียงได้เปรียบทั้งชัยภูมิ ภาวะแวดล้อมและตัวบุคคล ยังต้องพ่ายแพ้ ถูกทำลายเป็นผุยผง สำนักเสียวลิ้มยังมีอันใดจะกล่าว บ่ออ้วใต้ซือทอดถอนใจยาวกล่าวว่า อาตมาไม่มีคำพูดจะกล่าว อย่างนั้นยายไม่เปลื้องกาสาวพัสทำลายพวงประคำด่าประนามพระพุทธองค์อีก เหล่าศิษย์เสียวลิ้ม บังเกิดความปั่นป่วนชื่อเท้งหงและโปเฮงกุลล้วนมีสีหน้าเดือดดาล บ่ออ้วใต้ซือยิ้มอย่างหดหู่กล่าวว่า พระองค์ทรงปราณี เสี่ยวลิ้มยี่ประสบคราเคราะห์ อาตมาละอายที่เป็นเจ้าสำนัก ไม่อาจกอบกู้แก้ไข ได้แต่พลีชีวิตเพื่อรักษาความบริสุทธิ์ไว้ ขาดคำ ยกมือฟาดใส่จุดเทียนเล้งบนขม่อมตนเอง ล้มลงสิ้นใจตาย ไม่มีผู้ใดขัดขวางทันท่วงทีได้ยินเสียงอุทานดังระงมจากรอบข้าง ยอดเซียนอมตะกล่าวราวกับไร้เรื่องราวว่า บ่ออุ้ยท่านเล่า บ่ออุ้ยใต้ซือเหลียวมองเหล่าศิษย์เสียวลิ้ม มีบ้างคับแค้นเดือดดาลบ้างระทดท้อแท้ ดังนั้นกล่าวเสียงทุ้มหนัก เจ้าสำนักพลีชีพเพื่อพุทธองค์ อาตมาสมควรปฏิบัติตาม แต่ในฐานะองครักษ์พิทักษ์กฎอาตมาสมควรว่ากล่าวให้กระจ่างชัด พวกท่านหากยอมเข้าสังกัดนิกายบัวขาวเพื่อรักษาชีวิตไว้ อาตมาจะไม่ขัดขวาง หากไม่ยินยอม อาตมาหลังจากสะสางเรื่องราวภายในวัดทั้งหมด ค่อยติดตามท่านอาวุโสและเจ้าสำนักไป ยอดเซียนอมตะแหงนหน้าหัวร่อ กวาดตาไปยังเหล่าศิษย์เสียวลิ้มกล่าวว่า ประเสริฐ ผู้ใดต้องการมีชีวิตก็เดินเข้ามา หลังความเงียบสงัดหลวงจีนฉกรรจ์รูปหนึ่งเดินถึงหน้าแท่นศิลาของยอดเซียนอมตะ เมื่อมีคนแรกย่อมมีคนที่สองปรากฏหลวงจีนฉกรรจ์14รูปยอมสยบต่อนิกายบัวขาว ยอดเซียนอมตะยิ้มพลางกล่าวว่า เราบอกแล้วว่าให้เปลื้องกาสาวพัส ทำลายพวงประคำ ด่าประนามพุทธองค์ หลวงจีนทั้ง14รูปลังเลเล็กน้อยในที่สุดเปลื้องกาสาวพัสที่ครองร่างออกมา เหล่าศิษย์เสียวลิ้มร้องคำ ศิษย์ทรยศ ปรากฏหลวงจีนฉกรรจ์สองรูปโถมออกมาโถมเข้าใส่ยอดเซียนอมตะร่ำร้องว่า อสูรร้ายมารชั่วข้าเสี่ยงกับท่านแล้ว พวกเขาจู่โจมอย่างสุดกำลัง แต่พลังฝีมือต่ำต้อยเกินไป คนลอยอยู่กลางอากาศก็ถูกยอดเซียนอมตะดีดพลังดัชนีใช้เปลวเย็นควานวิญญาณจู่โจมใส่จุดสำคัญ แผดร้องพางปลิวละลิ้วกลับไปทอดร่างเป็นซากศพกับพื้น ยอดเซียนอมตะแค่นหัวร่อกล่าวว่า <laughs> เสี่ยวลิ้มเป็นสำนักมาตรฐาน คิดไม่ถึงหน้าด้านไร้ยางอาย ไม่รักษาสัจจะ ผู้ใดไม่ยอมรับนับถือก็ลงมือได้อย่างเต็มที่ หลวงจีนสามรูปถลันออกมา บ่ออุ้ยใต้ซือทัดทานว่า ศิษย์เสี่ยวลิ้มตายได้ แต่ไม่อาจมีการกระทำเสื่อมเสียถึงสำนักอาจารย์ หลวงจีนทั้งสามล่าถอยไปอย่างคับแค้น ยอดเซนอมตะกวาดตาไปยังหลวงจีนทั้ง14รูปนั้นเร่งรัดว่า รีบทำลายพวงประคำด่าประนามพุทธองค์ พลันบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังว่า ยอดเซียนอมตะ อย่าเพิ่งลำพองไป ยอดเซียนอมตะกวาดตาไปตามเสียง พบว่าฉือเท้งหงไม่ทราบขึ้นไปบนแท่นศิลาตั้งแต่เมื่อใดจึงกล่าว เจ้าเป็นตัวอะไร คนสอดมือยุ่งเกี่ยว เจ้ายุ่งเกี่ยวได้หรือ ฉือเท้งหงกล่าวว่า เราเพียงคิดถาม ท่านใช่เป็นคนรักษาสัจจะหรือไม่ เรามีวาจาหนักแน่นดุจขุนเขาตลอดมา นั่นก็ใช่แล้ว ใต้เสียงพินเจ็ดพิฆาต ท่านไม่สามารถทำลายซิมเสียงเสี่ยงซือเป็นผุยผง ใช่นับเป็นฝ่ายแพ้หรือไม่ ยอดเซียนอมตะยิ้มอย่างทะนงกล่าวว่า นอกจากผุยผงแล้วท่านยังค้นพบอันใด มือขาดข้างหนึ่ง พลางก้มกายลง เขี่ยมุมกาสาวพัดขึ้นใต้กาสาวพัดกลับมีมือขาดข้างหนึ่ง มาดว่าผิวฝ่ามือปริแตกเป็นลายกระดองเต่าแต่ไม่ถูกทำลายเป็นผุยผง ยอดเซียนอมตะกวาดตามองรอยยิ้มพลันชะงักค้าง ชื่อเท้งหงร้องดังๆว่า ซิมเสียงเซ้งซือยังเหลือมือข้างหนึ่ง แม้มรณภาพยังเป็นฝ่ายชนะ เหล่าศิษย์เสียวลิ้มตะลึงลานกับที่ พากันคุกเข่าลงน้ำตาอดทะลักจากเบ้ามิได้